สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะมาเจอกับครูสาวอีกแล้วค่ะ เย้สำหรับวันนี้ครูสาวจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรามาอ่านคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวครูสาวจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วเด็กๆอ่านตามครูสาวนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำคล้องจองก๊อกก๊อกก๊อก คำคล้องจองก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกเอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว ต่อไปนะคะ เราจะทำท่าไปด้วยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ เตรียมมือขึ้นมาเลยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู แอด เปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว เด็กๆทำได้ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆลองทำเองนะคะ แบบไม่มีตัวอย่างจากคุณครู ดูตามภาพแล้วทำตามนะคะ ต่อไปเรามาเข้าบทเรียนกันนะคะ การสื่อสาร การสื่อสารคืออะไรนะ เด็กๆรู้หรือไม่คะ ลองคิดดูนะ ว่าการสื่อสารเนี่ยคืออะไร เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้คือ คุณครู คุณครูสาวแน่ๆเลย ครูสาวกับเด็กๆ ครูสาวกำลังทำอะไรอยู่คะ สอนให้กับเด็กๆใช่ไหมคะ คุณครูสาวถืออะไรคะลูก ถือแผ่นภาพที่เป็นรูปต้นไม้ใช่ไหม ครูสาวสอนกับเด็กๆ โดยใช้แผ่นภาพ นั่นแหละค่ะ ก็คือการสื่อสารโดยการพูดคุย ติดต่อกันโดยมีตัวกลาง ตัวกลางในที่นี้ของครูสาวคืออะไรคะ ทำให้เด็กๆได้รู้ ได้เข้าใจก็คือแผ่นภาพ อีกหนึ่งรอบนะคะ การสื่อสารก็คือการพูดคุย ติดต่อกัน โดยมีตัวกลางในการสื่อสาร แน่การสื่อสารเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจความหมายของการสื่อสารแล้ว อย่าลืมย้อนกลับไปท่องคำคล้องจอง และทำท่าทางประกอบ ส่งมาให้ครูสาวได้เห็นกันบ้างนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูสาวก็มีคำถามท้ายบทมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วส่งกลับไปที่ครูประจำชั้นนะคะ ภาระงานท้ายบทวันนี้ให้นักเรียนระบายสีภาพ และเขียนคำที่กำหนดลงในช่องให้ถูกต้อง นักเรียนเขียนคำว่า บุรุษไปรษณีย์นะคะ